สวัสดีครับ บ่ได้ไปสวนครับวันนี้มาเฝ้าหลานครับอยู่หลานครับ อยู่หลังหลานครับ เมื่อคืนนี่วัว วัวเพิ่นออกลูกวัว ป้าเพิ่นออกลูก เป็นตัวผู้ นี่ครับ เพิ่นเฮ็ดคอกไว้เลยครับตีหัวไว้เลย เฮ็ดหัวไว้งัว งัวมันก็ย่างเล่นนะครับมีอยู่สองตัวสามตัวละ เฮ็ดคอกไว้ เฮ็ดหัวไว้ครับ อันนี้ก็เฮ็ดให้ห่มเวลามันแดดออกแดด เวลามีแดดครับมันก็สิมาเซาห่มนี่แหละครับ เฮ็ดไปเลยบ่บ่ต้องผูกครับ ปล่อยเลย ปล่อยเลยมีน้ำให้นำ นี่มัน อันนี้ก็เอาอาหารมาให้ครับอาหารเสริม กินหญ้ามันก็กินบ่ บ่อิ่มปานใดมันก็ ต้องมีอาหารเสริมให้มัน เฮ็ดไว้ครับ มันหิวมันก็มากินครับ บ่ต้องผูกบ่ต้องไอ้นั่นครับ บ่ต้องเอาน้ำไปให้มัน น้ำก็มี มีให้เลย ครับ ใครผู้ใดมีที่เลี้ยงก็เป็นตาเลี้ยงอยู่ครับ เลี้ยงงัวนะ เฮ็ดหัวไว้เลย เฮ็ดหัวฝังหลัก แล้วก็ปล่อยมันกินครับ เอาน้ำทิ้งไว้ให้มัน แลงๆก็เอาไอ้ พวกไอ้ หยังก็ หญ้าหญ้าตัดหญ้าบดนะครับมาให้มัน เป็นอาหารเสริมมัน แต่ว่าคันงัวพวกนี้ก็ คันเลี้ยงปล่อยน่ะมันมันสิแคะเดะครับ มันสิแคะคือมัน มันสิบ่ให้เจ้าของเข้าใกล้เลยครับ จับยาก เราก็ต้องผูกเชือกมันไว้ยาวๆ เอาไว้เวลาจับมัน คันเชือกบ่ยาวจับมันบ่ได้ครับ งัวซุมนี้ มันสิแคะ มันสิเป็นคล้ายๆงัวป่าไปเลยบ่ให้คนเข้าใกล้เลยครับ ข้อเสียมันนะ คันเราบ่ได้อยู่อยู่นำมันนะครับเออ คันอยู่นำมันตลอดบ่เป็นหยังหรอก มันก็เข้าใกล้ได้อยู่ ครับ อยู่ที่ทางดำนะครับอยู่ที่ทางดำ แต่เพิ่นเฮ็ดรั้วไว้ก็ก็เลี้ยงได้ พู้นเป็นธงครับเป็นธง โอ้เสียงงัวฮ้องโอ้งัวหลายครับหลาย เขาเลี้ยงปล่อยกันครับ บางบางนาเขาก็เอาไอ้ ขึงขึงลวดแล้วก็ ปล่อยกระแสไฟ กระแสไฟพอให้กระแสไฟแบตเตอรี่ครับ พอให้มันสะ นั่นเนาะ ยังมันสะกิดนี่แหละปึ๊บ มันก็สิเจ็บหน่อยหนึ่งมันก็สิบ่เข้าใกล้ เข้าใกล้หัวนะไอ้หัวที่เราไอ้ปล่อยกระแสไฟไว้ แต่ว่ามัน กับคนบ่เป็นหยังครับเพราะว่าไฟมันต่ำ ไฟแรงมันต่ำอยู่ แต่คนถือบ่เป็นหยังสะดุ้งหรือ สะเดิดซื่อๆนะสะเดิด แต่พอเข้าใกล้ปึ๊บมันสินั่นเลยมันสิ แป๊ดเลย งัวก็สิบ่บ่ออกไปไสครับ มันสิกินบริเวณนั่นล่ะที่ว่าเขาไอ้ นั่นเนาะ เอาสิเอาเอาเอาลวดขึงไว้แล้วก็ เอาถุงครับถุงขาวๆมัดไว้มัดไว้ตามหัวตามลวดนะครับนั่นนะครับเขาปล่อยกระแสไฟ กระแสไฟ กระแสไฟแรงต่ำ จากแบตเตอรี่ ใส่น้อวะนะคนคนไทยกัน ขี้งัวก็พอได้เลยครับ เอาไปใส่ นาใส่หยังครับเห็นบ่นี่ อันนี้งัวสองตัวเลยครับนี่ ขนาดมันบ่ค่อยได้อยู่คอกนะนี่มันอยู่มันย่างเล่นไปทั่วพุ่นล่ะกาทรายไป นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ มันบ่ค่อยมีเวลาเลี้ยงแล้วครับงัว มันต้องเลี้ยงปล่อยจั่งซี้ล่ะครับ ลางเที่ยก็ต้องเอาไปให้เขาเลี้ยงแบ่งลูกกันก็มี บางคนเขาบ่อยากแบ่งลูกเขาก็เลี้ยงจั่งซี้ล่ะครับ คันคนเขาบ่มีธุระไอ้บ่มีเวลาอีหลีก็ เอาไปให้เขาเลี้ยงครับแบ่งลูกกัน บรรยากาศ แต่ว่ามื้อนี้ลมนะครับเนาะ มื้อนี้ลมมื้อนี้ลม เดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศอยู่ข้างนอกครับอยู่ไอ้ทางดำครับผม อันนี้อยู่หลังร้านครับหลังร้านหลังร้านค้าครับ อ่านี่ครับผม หน้าร้านครับผมหันหลังร้านครับหน้าร้าน หน้าร้านค้าครับ อ่าโอเคครับผมโอเคครับเดี๋ยวมาทักทายครับผมมื้อนี้บ่ได้ไปสวนครับครับผม ขอบคุณครับ